Save ไร่รื่นรมย์ Save ชุมชนเชียงราย น้ำท่วมในครั้งนี้ทำให้เราเห็นถึงน้ำใจของคนไทยที่ส่งให้ทั้งกำลังใจ กำลังกาย กำลังทรัพย์ จากลูกค้าของเรา เครือข่ายชุมชนของเรา น้ำใจจากเพื่อนๆของเรา เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแบรนด์เล็กๆอย่างเราจะมีคนเป็นห่วง น้ำใจที่ยิ่งใหญ่กว่ามวลน้ำมหาศาล แม้ว่าจะต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด แต่เรายังมีรอยยิ้มท่ามกลางปัญหานี้ไปได้ ทำให้เรารู้สึกว่ายังมีความหวัง ยังอยากจะลองสู้ต่อไป เหมือนครั้งหนึ่ง พี่หนุ่ยบุคคลผู้ที่เรานับถือเคยกล่าวไว้ว่า ไปคนเดียวไปได้เร็วกว่า แต่ไปด้วยกันไปได้ไกลกว่า ในยามวิกฤตทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว เรายังมีเพื่อน มีลูกค้า เครือข่ายชุมชน ซัพพลายเออร์ และทีมงานของเรา เป็นแรงผลักดันให้เราสู้ต่อไป เปิ้ลขอเป็นตัวแทนทีมงานไร่รื่นรมย์ ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับเรา ทำให้เราเห็นว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูไร่รื่นรมย์และชุมชนเชียงราย ให้เราไปต่อได้ด้วยการสั่งซื้อ voucher จากทางไร่รื่นรมย์เพื่อใช้ซื้อสินค้า ในทุกๆการซื้อสินค้าและบริการจากเรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จะถูกนำไปช่วยเหลือชุมชน สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ใน ไลน์ Shopping ไร่รื่นรมย์ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้เราสามารถเดินได้ต่อไปค่ะ ในแคมเปญ Save ไร่รื่นรมย์ Save ชุมชนเชียงราย